เดี๋ยวสองสามวันเดี๋ยวมา
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีราชบุรี ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่หนึ่งเป็นขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณารัถย์ขบวนที่ สามสิบเอ็ด รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีชุมทางหาดใหญ่ ผู้โดยสารที่มีตั๋วใช้โดยสารไปกับขบวนรถเที่ยวนี้จัดเตรียมสิ่งของและสัมภาระของท่าน นำขึ้นโดยสารบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยค่ะ
ครับวันนี้ขบวน ทักษิณารัถย์ขบวนที่สามหนึ่งก็กลับมาให้บริการอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่งดไปเนื่องจากสถานการณ์โควิดนะครับ วันนี้ก็เป็นวันสถาปนากิจการรถไฟด้วยก็ถือว่าเป็นการต้อนรับการกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขบวนรถก็จะออกแล้วนะครับ
สำหรับขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสาร ที่สถานีเพชรบุรีและสถานีหัวหินเป็นสถานีต่อไปค่ะ
โอ้ชั้นหนึ่งช่วงท้ายสุดเลย ครับ